ข่าวนี้ถือเป็นระเบิดลูกใหญ่สำหรับแฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เมื่อโค้ชอ๊อตออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าบีมและออมพร้อมลงสนามซีเกม 100% การประกาศครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การยืนยันธรรมดา แต่มันคือช่วงเวลาที่ทำให้หัวใจของแฟนกีฬาชาวไทยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมามีข่าวลือต่างๆ มากมายเกี่ยวกับสภาพทีมทั้งอาการบาดเจ็บการขาดผู้เล่นตัวหลักหรือเรื่องความพร้อมของผู้เล่นบางคนทำให้แฟนๆ อยู่ในภาวะกังวลแต่ทันทีที่มีการประกาศว่าบีมแอลออมาจะกลับมาลงเล่นอย่างแน่นอน ความไม่แน่นอนทั้งหมดก็จางหายไปทันที และทำให้ทุกสายตาหันไปจับจ้องว่าทีมชุดนี้จะจัดผู้เล่นอย่างไรให้แข็งแกร่งที่สุด วอลเลย์บอลหญิงไทยถือเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียมาโดยตลอด แต่ในศึกซีเกมความคาดหวังไม่เคยธรรมดา เมื่อแฟนๆ ได้ยินว่าทีมจะมาแบบฟูลทีมความหวังไม่ได้อยู่แค่ชัยชนะแต่รวมถึงการได้เห็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ น่าจดจำและอาจสร้างประวัติศาสตร์ใหม่บีมและออมเป็นผู้เล่นที่หลายครั้งเคยเป็นฮีโร่ของทีม และเป็นจุดที่พึ่งได้ในยามสำคัญ การที่ทั้งสองกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพิ่มพลังเกมรุก แต่ยังเพิ่มความมั่นใจทางด้านจิตใจให้ทีมทั้งชุด โค้ชอ๊อตเองขึ้นชื่อเรื่องวินัย กลยุทธ์และการตัดสินใจที่เฉียบคมเมื่อเขาออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าผู้เล่นทั้งสองคนพร้อม 100% นั่นหมายความว่าโครงสร้างทีมกำลังจะกลับมาสมบูรณ์เต็มรูปแบบ นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าหากไทยต้องการกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ในซีเกมครั้งนี้ บีมแอลออมาจะเป็นแกนกลางสำคัญของทีม โดยเฉพาะบีมที่มีพลังการตบที่ดุดันและออมที่เป็นหัวใจหลักของเกมรับและการรับเสิร์ฟ ซึ่งเป็นปัญหาที่คู่แข่งหลายทีมต้องหวั่นวิตก ทีมไทยมีจุดแข็งเรื่องการเล่นเป็นระบบและทีมเวิร์ก ผู้เล่นทุกคนเชื่อมโยงกันเหมือนร่างกายเดียวกัน เมื่อมีผู้เล่นหลักขาดหายไประบบอาจสะดุดแต่เมื่อบีมและออมกลับมาความไหลลื่นของเกมและจังหวะในการเล่นก็กลับคืนมาเหมือนเดิม นั่นคือเหตุผลที่นักวิเคราะห์ซีเกมหลายคนเริ่มมองว่าทีมไทยครั้งนี้มีศักยภาพสูงกว่าที่เคย ปีนี้เป็นปีที่การแข่งขันเข้มข้นขึ้น หลายประเทศมีผู้เล่นดาวรุ่งที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว และบางทีมก็ผสมผสานผู้เล่นรุ่นพี่กับรุ่นใหม่อย่างลงตัว แต่ไทยมีจุดเด่นตรงที่สามารถผสานประสบการณ์และความสดใหม่ได้ดีที่สุด ออมช่วยประคับประคองทีมด้วยประสบการณ์ ในขณะที่บีมนำพลังความเร็วและความดุดันมาเติมเต็มเกมรุกของทีม แฟนๆ ต่างตั้งตารอว่ารายชื่อจริงของทีมจะประกาศออกมาเมื่อไร เพราะการที่บีมลงสนามจะสร้างความกดดันให้คู่แข่งตั้งแต่เธอเริ่มวิ่งขึ้นทำจังหวะ ส่วนออมก็เป็นผู้เล่นที่อ่านเกมเฉียบคม control บล็อกหลังบ้านได้ดีเยี่ยม และมีบทบาทสำคัญในระบบรับเสิร์ฟ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเปิดเกมรุกที่ดีของทีมไทย โค้ชอ๊อตยังกล่าวอีกว่าเป้าหมายของทีมไม่ใช่แค่การคว้าเหรียญทอง แต่ต้องการผลงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ คำพูดนี้ทำให้บรรยากาศของแฟนกีฬาเดือดขึ้นกว่าเดิม เพราะทีมไทยเป็นทีมที่แฟนๆภูมิใจมาเสมอทางด้านทักษะมารยาทน้ำใจนักกีฬาและทีมเวิร์ก แต่นี่อาจเป็นปีที่ทีมจะสร้างความทรงจำใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม คาดการณ์ของนักวิเคราะห์หลายคนชี้ว่าโครงสร้างทีมหลักน่าจะคล้ายกับรายการใหญ่ที่ผ่านมา โดยมีการเสริมผู้เล่นหน้าใหม่บางตำแหน่งเพื่อเพิ่มความคล่องตัวและความเร็วให้ทีม แต่โครงสร้างแกนกลางยังคงเหมือนเดิม ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ทำผลงานได้ดีมาตลอด หลายคนสงสัยว่าทีมไทยจะรับแรงกดดันของซีเกมได้แค่ไหน เพราะไทยคือทีมที่ทุกคนคาดหวังว่าจะคว้าแชมป์อยู่เสมอ แต่ความจริงแล้วทีมไทยพิสูจน์มาหลายครั้งแล้วว่าพวกเธอไม่เพียงรับแรงกดดันได้ แต่ยังเปลี่ยนมันเป็นพลังและความมุ่งมั่น เสริมด้วยการมีผู้เล่นอย่างบีมและออมซึ่งเป็นเสาหลักของทีม ทำให้ผู้เล่นรุ่นใหม่มีแรงใจและความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก แฟนๆไทยยิ่งดีใจเพราะครั้งนี้ทีมไม่มีช่องโหว่ในตำแหน่งสำคัญ ทุกตำแหน่งมีผู้เล่นแข็งแกร่งครบทั้งเกมรับ เกมรุกการรับเสิร์ฟการเสิร์ฟและการบล็อกซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการคว้าแชมป์ รายการใหญ่ๆมักตัดสินกันที่ความสมบูรณ์แบบของทีม และโค้ชอ๊อตก็ได้ทีมที่เขาต้องการในปีนี้อย่างแท้จริง ซีเกมครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรี ความภูมิใจและการเป็นตัวแทนของคนทั้งชาติ ความคาดหวังของแฟนบอลมากกว่าทุกครั้ง แต่ผู้เล่นไทยก็พร้อมเสมอที่จะทำให้คนไทยภูมิใจ ทีมนี้ไม่ใช่แค่ทีมกีฬา แต่เป็นครอบครัวที่ยืนเคียงข้างกันทั้งในและนอกสนาม บีมเองเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์โดดเด่นในระดับเอเชีย เธอมีจังหวะการขึ้นทำที่รวดเร็วและพลังการตบที่หนักหน่วง ผสมกับไหวพริบที่ทำให้คู่แข่งรับมือได้ยาก ออมเป็นกำลังสำคัญของเกมรับทำให้ทีมมีเสถียรภาพและลดความผิดพลาด ช่วยให้ผู้เล่นเกมรุกมั่นใจมากขึ้น ทั้งสองคนจึงเป็นเสาหลักที่จะพาไทยลุยศึกซีเกมครั้งนี้ด้วยพลังเต็มที่ ทีมคู่แข่งรู้ดีว่าถ้าไทยมาฟูลทีม พวกเขาจะต้องงัดแผนที่ดีที่สุดออกมา เพราะการเจอทีมไทยที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นเรื่องยากและกดดันมาก ซึ่งจะทำให้การแข่งขันครั้งนี้เดือดกว่าทุกปีที่ผ่านมา ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ทีมไทยจะต้องปรับจูนทุกตำแหน่งให้เข้ากัน 100% ซึ่งโค้ชอ๊อตที่มีประสบการณ์สูงจะดูแลทุกอย่างอย่างละเอียด เขารู้ว่าจังหวะไหนต้องกดดันลูกทีม จังหวะไหนต้องผ่อน และจังหวะไหนต้องสร้างกำลังใจทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดของไทย สื่อไทยเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้แฟนกีฬา ข่าวนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วทุกช่องทุกเพจทุกเว็บไซต์กีฬาให้ความสนใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะหลังมีการยืนยันว่าบีมและออมพร้อม 100% โลกโซเชียลของไทยถึงกับลุกเป็นไฟ แฟนๆ ส่งข้อความแสดงความดีใจเชื่อว่าทีมไทยครั้งนี้จะโหดกว่าทุกปี สุดท้ายเมื่อมองภาพรวมทั้งหมดเห็นได้ชัดว่านี่คือทีมที่พร้อมสุดๆ ทั้งด้านฝีมือประสบการณ์สภาพจิตใจและความสามัคคีซีเกมครั้งนี้อาจเป็นเวทีที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวอลเลย์บอลไทย ผู้เล่นพร้อมโค้ชพร้อมสมาคมพร้อมและแฟนๆ พร้อมจะส่งแรงใจให้ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองอีกครั้ง เหลือเพียงรอช่วงเวลาที่นักตบสาวไทยจะลงสู่สนามจริง พร้อมโชว์ฟอร์มที่สะเทือนทั้งอาเซียนและทั้งเอเชีย บีมและออมทำให้ความหวังของคนไทยพุ่งสูงขึ้น และทุกอย่างกำลังบอกว่าปีนี้อาจเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่างแท้จริง